สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้างอะไรนะบิยอน
ครับผม
บิยอนครับนี่
ครับ
อันนี้อะไรทำหน้าที่อะไร
คาแคร์มากันเองครับ
car care car care ส่วนตัวผม ส่วนตัวผมมาทำโช้คทำโช้ค นี่พนักงาน car care เดี๋ยวทำโช้คเสร็จล้างรถต่อ
ครับ
ห้างอะไรบียอน เอ้ยบียอนเพิ่งเคยได้ยินชื่อ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับที่ อะไรเนี่ย วี ไอ พี อะไรเนี่ย
Car Care ไปกันเองครับ
car care อะไรนะ
ไปกันเอง
มากันเอง
ครับ
ล้าง
ล้างอัด
รถทุกไซส์
ครับผมทุกไซส์เลยครับ
อ่า
ล้างดีครับมีที่นี่ที่เดียว
อ่า
มาใช้บริการได้ครับ
อ่ามาขอบัตรฟรีหน่อย
ไม่มีครับ
<laughs> โอ้โห ไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีบัตรฟรี
เดี๋ยวเก็บค่าบริการครับที่ไหนนะที่ไหนเอา
บ้านบ้านเอบิยอนครับ
บ้านเอมิยอน
ครับผม
ตั้งสถานที่ตั้ง
อยู่ที่ที่ไหนวะ บอกไม่ได้
ถนนราชพฤกษ์ครับถนนราชพฤกษ์แยกสวนผักโอเคครับ
ครับ โอเคครับ
นะล้างได้เลยเนี่ยฝนตกวันนี้เข้ามาล้างเลย พรุ่งนี้ตกอีก
วันนี้ไม่มีลูกค้านะครับฝนมันตก
พรุ่งนี้ตกอีก